เดี๋ยวช่วงนี้พาไปแลกการให้บริการต่อใบขับขี่ที่ขนส่งกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะคะเขาได้เปิดให้ walk in บริการต่อใบขับขี่โดยไม่ต้องจองคิวค่ะ แต่ว่าย้ำค่ะว่าขอจัดลำดับให้กับผู้ที่จองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ก่อนนะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาค่ะ มีประชาชนในพื้นที่ต่างพื้นที่แรงงานต่างด้าว รวมถึงชาวต่างชาติค่ะ เดินทางเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านการขอรับใบอนุญาตขับรถรายใหม่ ต่อใบอนุญาตขับรถเปลี่ยนชนิดใบอนุญาต
อืม
แก้ไขรายการข้อมูล สอบแก้ทางภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ และก็งานด้านอื่นๆค่ะ รวมจำนวนกว่า400ถึง450 คนต่อวันเลยนะคะ หรือว่าบางรายค่ะต้องใช้เวลาถึง 2 วันในการเข้าใช้บริการด้วยค่ะ โดยเฉพาะการขอรับใบอนุญาตขับรถสำหรับรายใหม่นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ค่ะนางนิชาการพัฒโนหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตขับรถสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากรมการขนส่งทางบกค่ะได้เปิดระบบอบรมออนไลน์เพื่อลดความแออัดในช่วงโควิด -19 ระบาด และก็หลังจากสถานการณ์คลี่คลายค่ะ
อืม
ก็เลยมีการผ่อนคลายมาตรการ โดยเปิดให้ประชาชนกลุ่มที่จะขอต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ขอต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ ให้สามารถ walk in เข้ารับบริการมายังสำนักงานขนส่งได้ แต่ว่ามีข้อแม้นะคะว่าจะต้องให้บริการกับผู้ที่จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ก่อนล่วงหน้าเป็นอันดับแรกค่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ไม่ได้จองคิวมานะคะ ก็ได้เข้ารับบริการในลำดับถัดไปนั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องเข้ารับการอบรมผ่านระบบ e-learning ทางเว็บไซต์ www.ditelearning.com มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ทางนี้ค่ะสำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะคะก็เปิดให้จองคิวต่อใบอนุญาตขับรถผ่านแอปพลิเคชันจัดไว้วันละ4รอบนะคะรอบละ30คนส่วนกลุ่มเทต่อใบอนุญาตจาก5ปีเป็น5ปีเนี่ยเขาก็จัดไว้เป็นรอบละ30เช่นกันค่ะโดยจัดเวลาให้เลื่อมกันนะไม่ให้เกิดความแออัดค่ะส่วนสำหรับกลุ่มผู้ที่ว่าขอรับใบอนุญาตรายใหม่ก็ต้องเข้ารับการอบรมที่สำนักงานเท่านั้นนะคะและก็ข้อแนะนำสำหรับคนที่ว่าต้องการความรวดเร็วจองคิวไม่ได้หรือว่า5วันเวลาที่ไม่สะดวกไม่ลงตัวก็สามารถทำการอบรมได้ที่โรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกในจังหวัดสงขลาซึ่งมีทางเพ5แห่งค่ะซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะจัดอบรมสอบทางภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติให้เรียบร้อยจากนั้นค่ะขั้นตอนเนี่ยก็คือต้องนำเอกสารมารับรองมายื่นที่สำนักงานขนส่งเพื่อถ่ายรูปในการออกบัตรค่ะ
ดำเนินการแบบ walk in เข้ามาได้ แต่การ walk in เราก็ต้องบริการคนที่มีคิวก่อนเป็นอันดับแรก หากว่าคิวซาแล้วคิวหมดแล้ว เราจะถึงบริการคนที่ walk in เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนท่านใดที่คิดว่าจะ walk in เข้ามาได้เลยหรือว่ามารับบริการได้เลย หรือก็ขอให้เข้าใจใน กระบวนงานหรือแนวทางการบริการของ สำนักงานด้วย
การเข้าใช้บริการนะคะ ก็คือที่บอกเล็กเดียวคือ จะต้องเข้ารับการอบรมผ่านระบบ e-learning ทางเว็บไซต์ www.dltelearning.com นะคะ แล้วก็มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะที่ทางขนส่งทางบกนะคะ เขาได้มีการแจ้งเตือนประชาชนค่ะ ว่าอย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพนะคะที่แอบอ้างรับต่ออายุใบขับขี่บนโลกออนไลน์ค่ะ
อืม
โดยไม่ต้องอบรมหรือว่าทดสอบ เพียงแค่จ่ายเบี้ยก็รอรับใบขับขี่ที่บ้านได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ค่ะไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าการทำใบขับขี่เนี่ยจะต้องดำเนินการด้วยตนเองที่สำนักงานขนส่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถแจ้งเบาะแสมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงนะคะ หรือว่าโทรสายด่วน
ค่ะ
1584 ค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
นี่นะคะ อืม
แบบว่ามาบอกว่าสามารถจ่ายเบี้ยอย่างเดียวไม่ต้องสอบไม่ต้องอบรมเดี๋ยวใบขับขี่ถึงหน้าบ้าน
ไม่มีนะคะ ใช่อย่าไปเชื่ออันนี้โดนหลอกอย่างแน่นอนนะคะเตือนภัยกันค่ะถ้าหากว่าพบก็คือสามารถแจ้งไปได้นะโทรสายด่วน1584นะคะ
ไม่ใช่ความจริงค่ะ มันค่ะ อืม ค่ะ